อันนี้เปิดงานเสื้อเชิ้ตนะคะ เป็นงานสกอตผสมยีนบาง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่างานจะเป็นประมาณไหน ตัวนี้เป็นงาน 45 กิโลนะคะ
สวยนะ
นี
Superdry
่
จ้ะ
แบรนด์ Superdry ตัวนี้จะเป็นงานสกอตผสมยีนบางผู้ชายนะคะ เป็นงานผู้ชายเนาะ นี่
วางใหญ่
ลูกเล็ก 45 กิโลค่ะ ตัวนี้
สกอตที่เห็นก็คะเนื้อผ้ามันเลย
นี่
คะเนื้อผ้ามา cotton
ใช่
ผ้าสำลีบางผ้าสำลีผ้าสักหลาด
มีบุกขนหน่อยนึงของ F&F นะ
มีบุกขนมาหน่อย
สะอาด
ตัวนี้ผสมงานยีนด้วย จะมียีนบางไปนะคะ ยีนบางก็จะมีกระดุมมุกกระดุมไม้นะ ก็ต้องไปลุ้นเอานะคะ นี่ อันนี้เป็นผ้ายีน ยีนบางเนาะ
สกอตตาเล็กตาใหญ่ งานสวยมากสะอาดส่วนใหญ่ออกเป็นงานแนวแขนยาวเนาะ
เป็นแขนยาวเลย
เท่าที่เห็นแต่ก็จะเป็นงานผสม
ใช่จ้ะ
นะคะ ส่วนใหญ่กระสอบนี้เป็นทรงผู้ชาย
ใช่ เป็นของผู้ชายจ้ะ
ส่วนใหญ่เป็นทรงผู้ชายไซส์โอเคเลยเล็กใหญ่คละปนกันแบรนด์ออกดี
มีกระเป๋าไม่มีกระเป๋านะ ก็คะมาหมดเลยนี่
กระเป๋าเดี่ยว
ยีรีวาย
กระเป๋าคู่ ส่วนใหญ่ออกเป็นทรงผู้ชาย
รีวาย
รีวายยีนบาง ผ้ายีนบางก็สวยสะอาด
นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ นี่ค่ะ
ผู้ชายแบบ
โปโล
เข้ารูปนะคะ งาน slim งาน slim fit งาน oversize แต่ว่าไซส์สวยตัวนี้ไซส์สวยโอเคเลยค่ะถ้าเอาไปขายปลีกหรือขายส่งอ่ะตัวนี้ออกไวแน่นอน
ใช่ ใส่คลุมใส่อะไรได้
นี่ สวยมากนะคะ
เพราะว่าไซส์แบบนี้ญี่ปุ่นไม่มี
ใช่จ้ะนี่ อันเนี้ยส่วนใหญ่อะก็คือเน้นสกอตนะ แต่ว่ายีนก็คือติดแต่ว่าไม่เยอะนะ
ติดไปบ้างใช่จ้ะ
เน้นเป็นสกอตเลย
สกอตจะออกมากกว่าแต่ก็มีติดยีนบางไปให้ได้ไปทำกำไรเพราะว่ายีนบางจะราคาสูง
ราคาสูงใช่
หายากราคาสูงไม่เท่าไหร่งานหายากมากกว่าเดี๋ยวให้ดูตัวนี้
นี่งานป้ายรีวายสวยมากผ้าดีด้วย
ของรีวาย เป็น ผ้าบางเลยตัวนี้สวย
อัดมา 45 กิโลเลย
กระดุมมุกมาแล้วข
กระดุมมุกค่ะกระดุมมุก
องรีวายนะคะ นี่ ของรีวาย
แบรนด์ก็มีให้ลุ้น แบรนด์ก็มีให้ออก นี่เป็นรีวาย กระดุมมุกค่ะ น
ยีนบางีสี
่
เดี๋ยวให้ดูกระดุม
ให้ดูกระดุมนี้สวยมาก
กระดุมสวยใหม่ด้วย
ผ้าโดยรวมค่อนข้างที่จะสะอาดเลยค่ะตัวนี้นะโดยรวมงานสะอาดมากๆเลยนะคะก็คือคุ้มเลยนี่ตัวนี้นะคะนี่ ผ้าสำลีนะคะผ้าคอตตอนนะคะ มาหมดเลยตัวนี้
ยีนก็สวยนะ
ผ้ายีนก็สวยไซส์ก็ดีนะคะ
กดอันนี้ถ่ายรูปไว้ให้เขา
ไซส์ก็ดีนะคะไซส์ก็ดีเลย สกอตตาเล็กสกอตตาใหญ่นะตัวนี้ก็มาหมดเลยค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานแขนยาวนะคะส่วนใหญ่เนาะจะเป็นงานแขนยาวเลย
ใช่จ้ะ
นี่มีแขนสั้นมาแล้วนะคะแขนสั้นก็มีติดนะคะ
ให้ดูค่ะ
ป้ายนะคะนี่ทรง
เองเจโล
slim fit ค่ะตัวนี้ แล้วก็มีงานที่ติด hood มาด้วยนะคะ
ฮูดดี้ออก
มี hood มาด้วยก็คือรวมเลยค่ะรวมเลยนะ
มันเหมือนมันหลงมานะ
ใช่
เหมือนไปหลงมาเฉย
อันนี้ ของซาร่าแมนตัวนี้ซาร่าแมนกระดุมมุก
อ่ะ นี่ ซาร่าแมน
กระดุมสวยมาก
กระดุมสวย เปิดเทสงานกันนะคะตัวนี้เนาะ
สีขาว
สวยมาก
ขาวมาก
โดยรวมงานค่อนข้างที่จะสะอาดเลยค่ะตัวนี้นะ แล้วก็ราคาถูกมาก
อันนี้ของนิวลุคนะ ป้ายนิวลุคกระดุมมุก
นี่กระดุมมุก
กระดุมมุกสวย
สกอตใหญ่ สกอตก็ค้าสีมาเลยนะหลากหลายสีเลยค่ะตัวนี้
ตัวนี้โอเคเลย
หลากหลายสีเลยงานโดยรวมนะคะถือว่าโอเค
ขายดีแน่นอน
ไปทำกำไรต่อได้แน่นอนค่ะงานสวยไซส์โอเคเลยอันนี้เป็นงานคุณผู้ชายนะคะเป็นงาน
ใช่จ้ะ
ไซส์ผู้ชายเลยลูกค้า
เขารีดได้รีดซักขายก็คือทำกำไรได้แน่นอน
ใหม่มาก ลงมาหน่อยค่ะลงมาค่ะ
งานมีไม่เยอะตัวนี้ต้องรีบเลย
นี่ ดูป้ายนะคะดูป้ายนะคะนี
นานๆ เข้ามาที่ลูกค้าอยากได้งานแบบไหนใช้งานแบบไหนเยอะก็คือแจ้งมาได้เลยจัดให้ได้หมด
ใช่จ้านี่อันนี้มี
นำเข้ามาได้หมดเลย
ที่รองข้อศอกด้วยนะ
ซับศอกแบบเก๋ๆ
นี่เป็นซับลูกฟูก ป้ายนี้ค่ะ นี่
จำนวนตัวได้ค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าผ้าตัวนี้ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่
ไม่หนามากใช่
ผ้าบาง ไซส์สวย งานสะอาดตำหนิอาจจะมีมาบ้างเล็กน้อย
แบรนด์
เอาไปทำกำไรได้แน่นอน
รีวายจ้า
ใครขายผ้ามือสองอยู่แล้วนะ ถ้าแบบลูกค้าทำผ้ามือสองอยู่แล้ว ตัวนี้ต้องจัดเลย เพราะว่างาน่
ใช
เนียมาก
โอเคเลย
ได้ next ค่ะ
นะงานใช้ได้เลยตัวนี้
อยากได้100ลูก 1,000ลูก จัดมาได้เลยจ้ะ
ติดแขนสั้นไว้ว่าแต่สวยนะ
งานแขนสั้นนะสวย นี่
S F and
F&F
F F and F ค่ะ
แบรนด์ออกดี สีเข้ม
Universal
Universal
สีเข้มสวยมาก สกอตก็ดี สกอตเป็นผ้าบางนะตัวนี้นี่
เหมือนอย่าลืมนะคะ ที่แจ้งไปตัวนี้มันจะเป็นงานผ้าผสมนะ ผ้า คอตตอน ผ้า สำลี ผ้า บูสำลีบาง สักหลาด ยีนบางนะคะ ส่วนใหญ่ออกไซส์ชาย
กระดุมมุก
กระเป๋าหน้า กระเป๋า คู่ ไม่มีกระเป๋า แขนสั้นแขนยาว งานผสม คือตัวนี้ทำกำไรได้ดีมาก เท่าที่เปิดดูงานสะอาดนะแนน
สะอาดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้คุ้มค่ะ ตัวนี้งานสะอาด ราคาดี งาน 45 โลลูกเล็กขายง่ายขายไวนะตัวนี้
โอ้
ได้งานยีนผ้าบางติดไปด้วยนะคะ
แอน
ยีนบางก็ราคาจริงก็คือค่อนข้างสูงนะ ถ้าเป็นแบบยีนบางกระสอบล้วนๆเลย แต่อันนี้ก็คือติดมาให้ทำกำไรกัน
ซุปเปอร์ไดตัวหนึ่งนะคะ
ซุปเปอร์ไดแบบฮูดนะคะ
งานดี
นะ
ราคาไม่แรง นะคะ นี่ของแชฟ แชฟป้าย US
จะหมดกระสอบแล้วนะคะ โดยรวมงานค่อนข้างที่จะโอเคเลย สวยสะอาดนะ ผ้าไม่ช้ำมากนะคะ ตัวนี้คุ้มเลย
โอ้วิลเล่
นี่ก็เจอหลายป้ายแล้วนะ
มีงานปักอาร์มสวย
ผ้าสวย
ปักอาร์ม
ทหารอาร์มี่หน่อย
ทหารมา
ก็คือโดยรวมมันก็เป็นแบบ feel ของผ้ายีนหน่อย
New Look นี่ New Look แล้วก็ F&F อีกแล้ว F&F อันนี้ผ้าจะหนาขึ้นมานิดนึง แต่ไม่หนามากนะ นี่นะคะ ก็ตัวอย่างงานเสื้อเชิ้ตสก๊อตนะคะ
แรงเลอร์
ผสมยีนบางคุณผู้ชายนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ออเดอร์มาได้เลยนะ ตัวนี้งานค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ไป next มาอีกแล้ว
บอกเลยว่าตอนนี้งานสกอตเป็นงานตามหามาก
งานตามหางานขายดีมาก
ใช่
แล้วก็ป้ายที่เราเอามาเปิดนะลูกค้า เป็นป้ายที่คัดมาแล้วนะคะ เป็นป้ายที่คัดมาให้แล้วนะคะ
ก็
เป็นป้ายที่เราเห็นงานจริงเราคุยกับโรงงานเรียบร้อยแล้วก็คัดนำเข้ามาให้นะคะ ลูกค้าขา
สภาพสวย
เพราะฉะนั้นมันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนแต่ว่าก็อาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึง
ใช่
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานมือสองเนาะ แต่โดยรวมงานตัวนี้
มัน
ขาดเลย
คุ้มราคาราคาจับต้องได้นะนี่งานกระดุม
ใช่
ผ้าใหม่ผ้าสะอาด
มุกใหม่
แค่นี้ก็ผ่านแล้วค่ะ สวยมาก นี่กระดุมมุกใหม่ๆเลย
กระดุมมุกมีลุ้นอยู่นะลูกค้าเลิศเลยอ่ะตัวเนี้ยออกดีด้วยนะนี่มุกมาอีกแล้ว
นี่ก็กระดุมมุกอีกแล้วค่ะ นี่สวยมากนะคะ นี่งานสก๊อตจ้ะ งานป้ายนี
เบอร์ตัน่
ค่ะ สีสวยด้วย
อืม
ยีนบางเบอร์ตัน
เบอร์ตันมาอีกแล้ว ยีนบางเบอร์ตัน
ตัวนั้นสวยอะ ตัวที่พลอยถือข้างหลัง
ลายสวย นี่งานแบบลายสกรีน
สกินด้านหลังนี่เป็นผ้ายีนบางสกรีนนะคะ
ปิดท้ายไปด้วยตัวนี้แล้วกันนะคะ ใครสนใจก็ออเดอร์มาได้เลยนะ ตัวนี้เป็นงานเสื้อเชิ้ตสก๊อตปนยีนบางนะคะ ตัวนี้จะเป็นเน้นไซส์คุณผู้ชาย
จ้ะ
คร่าวๆประมาณนี้จ้า
จ้า